มันดีดขึ้นหัวเนอะ
เนี่ยโดนแน่
เป๋นะต้องหนีต้องเป๋อย่างนี้เลยฮะไม่ต้องการฮะ
ไป
ไถไถสะบัดสะบัดหน่อย
อ่ารถมา
มอไซค์มามอไซค์มา
ไปไป
นี่นะ
เออ ไป
เราตรงมาเปล่าเราตรงเปล่า
ตรงตรงครับ
เราตรงเป็นเกียน เราไม่ตรงไม่มีเรื่องครับผม อุ้ยต้องขึ้นน่ะกลับรถนะ
ฮะ
กลับรถเหรอ
อ๋อมา
เนินนี่เนินเดียวเลยนะ
บอกแล้วพรุ่งนี้กลับมาขึ้นเนาะ
นี่เยอะนี่เยอะเยอะ
โอ้
ปัดจุดเดียว
ขอผมก่อนครับนี่แหละผมมีไม่มีก่อน อัพเลยนะป๋าอัพเลย
เอาลองว่าเอาลองว่า
ต้องลงร่องครับไม่ลงร่องไม่ลงร่องไม่ได้ครับอย่างนี้นะครับไม่ลงร่องนี่มีสิทธิ์ขวางครับ
โอ้ยโอ้ย
ถ้าไม่ลงร่องนี่ขวางได้ง่ายๆเลย ลงร่องขวางเลยครับ ขวางกลางลานขวางถนนเลยครับ
ไม่ลงร่องนะ ไป ผมก็จะให้มาดูเถอะ แต่แค่รถมา
ไปครับโอ้ยท็อปหน้าดิ ผมก็จะมีจะมันเห็นนะน้องเรามาแล้วไป
ครับตกนะครับตกนะครับ งานบินโดนัทแล้วครับผมตอนนี้
อ๋อปิดไฟก็ถ่ายไม่เห็นเลย
แล้วล่องมันจะล็อกไม่ใช่เหรอ
อยากให้เห็นยางครับตอนนี้สดสด
นะครับผมล้อหลังไม่ลงครับ
ไม่ลงแล้ว
เอาแล้วไปแล้วเป๋แล้ว
อยู่กันอยู่กันเขา
ฮะ
ท้ายมันจะสะบัด ไหล
ปล่อยไหลได้ไหม
ท้ายมันจะสะบัดจะโดนข้าง
ไปครับ
เออ
ข้างหลังมันจะปัดเข้านี้แล้ว
ไปไดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ท้ายปัดท้ายปัด
ดันครับ
ดันดันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อน
<laughs>
ไม่ดันท้าย ท้ายจะเข้าข้างเลย มันไม่ลงท้ายตั้งแต่แรกไง
ลงแน่ลง
อ๋อที่คุณปองบอกเหรอ เอาแล้วมันโฟไม่โฟแล้วยังอ่ะ
เรา ไหน
ไม่โฟยัง
ลงไปขับดิเฮ้ย
ดันหน่อยดันหน่อย
ท้ายปัดครับตอนนี้ท้ายปัด จะชนขอบแล้วครับ
โอ้ไม่ไหวเลยเนี่ย
เดี๋ยวมันลื่นมันลื่น เดี๋ยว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 
โอ้แล้วให้มันรถดิ
เดี๋ยวไปไหนอะ อ่าโอเคเออค่อยๆไป
ดึงดึงดัน
ค่อยๆปล่อยไหล
เดินเดินเดิน
โอ้มันไม่ไปเว้ยโอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ท็อปออกก่อนออกก่อน
ออกก่อนออกก่อน
ไม่ไปเว้ย
ท็อปออกก่อนเป็นไร
ออกเลยนะออกเลยนะ
ออกเลยปล่อยเลย
โอ้
อ๋อไม่ลงร่องมันเป็นอย่างนี้เหรอ
ไม่ได้ว่ะ
เนี่ยมันจะขวาง
ไม่ได้มันเป๋อะ
ดันเปล่า
เป๋อะ
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยต้องรถรถรถ
อ๋อหลุดนะจะหลุดนะ
รถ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 
จะหลุดนะ
โอ้โหเห็นละ
เนี่ย ไม่มีที่แล้ว
ช่างมันช่างมัน
ปล่อยดิปล่อยดิปล่อยไปดิ
ดันเลยได้ปะปล่อยไม่ได้หรอก
ดันนิดนึงครับดันดันช่วยนิดนึง
ยิ่งปล่อยยิ่งไหลอะมันไหลอะ
ปล่อยแล้วไหลปล่อยแล้วไหล
ดันช่วยนิดนึงดันดันเบาๆอย่าอย่าเอาเอาตัวไปขวางรถ
ดัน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 เดี๋ยวมาช่วยดิ
รถออกไปถอยถอยออกไปอีก อย่าตัวไปขวางรถ
ฮะ
ให้มาตัวไปขวางรถ
ไม่ไม่ขวางแล้วจะไปยังไงมันจะดันยังไง
เอาตัวขวางรถไม่แต่ขวางรถขวางไงวะ
โอ้ยนิดเดียวจะเข้าไหนเนี่ย
เปิดท้ายได้ไหม กอง ไหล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 ไม่ไหว
ดันฝาท้ายแล้ว ระวังรถมันจะสะบัดตีเข้าไปนะ
ค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆเอาค่อยๆค่อยๆไหลค่อยๆไหล
ผ่อนถอยไปก่อน
ค่อยๆไหลค่อยๆไหล เบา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 
เบาเบาเบา
เป็นไรหรอก ปิดฝาท้ายเลยปิดฝาท้าย
ปิดฝาท้ายครับ
อ๋อ กลัว
มันจะจะลงร่องแล้วเนี่ย
นิดเดียว
เออกลัวเข้านี่แล้วพักเลยนะ
มันจะลงร่องแล้วนะ
ลงไหน
จะลงร่องเนี่ยข้างทางเนี่ย
มองหักไปทางนู้นไม่ได้ครับ เดี๋ยวไปไม้แตก
โดนยัง
ยังยังยังไปไป
ค่อยค่อย
โอเคโอเคโอเค
เฮ้
ไปไปโอเค
เฮ้เฮ้หักไปนู้นหักไปนู้น
หักไปหักไปเออพอ
พอพอพอ
ขึ้นไหมขึ้นไหม
โอ้ยเด็กเด็ก
แต่ขึ้นมาขึ้นมาลงแล้ว
มามาขึ้นไป
เป็นยังไงนะครับเต็มเท้าครับผม เต็มเท้าครับผม
ไม่ถ่ายไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
อะไรเนี่ย เต็มเท้าครับผม ตายละ โชว์ผลงานหน่อย